มาจากการทำเหมืองแร่ทองคำและแร่หายากในรัฐฉานประเทศเมียนมา ซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มทุนจีนที่ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพทำให้สารพิษจากการสกัดแร่ไหลลงสู่แม่น้ำและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือการสัมผัสสารหนูในระยะยาว สามารถก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรง เช่น โรคมะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้นะคะ รวมถึงอาการผื่นคันและการระคายเคืองผิวหนังเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าปลาคังในบริเวณปากแม่น้ำกกและแม่น้ำคำมีการติดเชื้อซึ่งอาจเป็นผลมาจากการปนเปื้อนของสารพิษในน้ำส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและอาชีพประมงพื้นบ้านด้วยค่ะ มาตรการรับมือและการแก้ไขนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้ประชาชนงดใช้น้ำจากแม่น้ำกกและแม่น้ำสายเพื่อการอุปโภคบริโภคก่อนนะคะ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชา